ทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะ
สะดวกครับ
โอเคค่ะ
ไม่งั้นล่ะพิธีกรหญิงก็เรียบร้อย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเราด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวให้คุณไรอันเซลฟี่ดีกว่าจากด้านบนนะครับ ลงไปกับแฟนคลับด้านล่างทุกท่านเลยนะครับ
ได้เลยได้เลย โอเค
แฟนคลับก็เบียดมาตรงกลางๆ center หน่อยนะจะได้ติดเป็นภาพความประทับใจนะครับในงานเสน่ห์ใกล้กรุงในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกด้วย แล้วไรอันก็มาอยู่กับเราเพื่อเปิดงานด้วยกันเลยนะครับครับผม
ใช่แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวมองกล้องนะคะทางด้านหน้า ว้าว ทุกท่านนะคะทางด้านหน้าขยับเข้ามาได้เลยนะคะ ยิ้มสวยๆหวานๆรูปนี้จะไปอยู่โซเชียลทุกพื้นที่
ใช่เลย
ของเสน่ห์ใกล้กรุงค่ะ
ทั้ง 4 จังหวัดเลยใช่
สำ ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมองเป็นทางด้านวิดีโอด้วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนนั้นหนึ่งสองสามเราพูดคำว่าเสน่ห์ใกล้กรุงพร้อมๆกันนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เสน่ห์ใกล้กรุง
เสน่ห์ใกล้กรุ ง
เออ อีกสักทีไหมฮะ
โอเค
อีกสักทีไหมฮะ
ครับผมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเอาเลยค่ะ
เอาละอีกสักทีหนึ่งนะ มาหนึ่งสองสาม
เสน่ห์ใกล้กรุง
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยขอขอบพระคุณนะครับไรอันกาจบัณฑิ
ขอบคุณครับ
ต
ขอบพระคุณด้วยนะคะ ขอบคุณคุณไลอันด้วยนะคะ ที่วันนี้มาเรียกว่าสร้างสีสันให้กับทุกๆท่านรวมไปถึงมอบความสุขให้กับชาวปริมณฑลกับเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณไรอันจะไปถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าด้านล่างนะคะ ท่านผู้บริหารของเราด้วย ตรงนี้ยังอยู่กับปอและท็อปปอและท็อปปอและท็อปค่ะ คุณท็อปค่ะขยับขึ้นได้ดีกว่า
ยังมี ยังมีหลายๆคนที่อยู่ให้กำลังใจเรา
ไม่มีค่ะดูแล้ว
มีบ้างแม่เป็นกำลังจิตกำลังใจ
มีบ้างเหรอ มีมีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามร้านค้า
ใช่เลย
นะคะเดี๋ยวในรอบหน้าเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยคุณท็อป
อืม
ขอแจ้งกติกาเรื่องของการลุ้นรับลาบูบูหน่อยได้ไหม
ง่ายๆมากถ้าท่านไหนที่เข้ามาในเสน่ห์ใกล้กรุงของเราแค่นี้นะครับผม
ยังไง
การใช้จ่าย การซื้อไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ดี เครื่องนุ่งห่มก็ดีต่างๆอยากให้ทุกท่านไปซื้อคูปองก่อนซึ่งในงานเนี่ยเราใช้คูปองได้นะครับผม
ครับผม ค่ะ
ซื้อเลย 2,000 บาท
อืม
ใน 2,000 บาท 1,000 บาทแรกคุณจะได้เสื้อไปเลยเสน่ห์ใกล้กรุง ซึ่งบอกว่า limited edition และมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อ
ค่ะ
2,000 บาทนะครับผม คุณจะได้รับสิทธิ์ในการรับการสุ่ม Lucky Draw เพื่อจะได้รับตุ๊กตาลาบูบู ใส่ชุดน่ารักเลยชุดชาว.